สวัสดีนักศึกษาคณะศิลปะประยุกต์นะครับ ก็คราวที่แล้วติดค้างในเรื่องของการ make file new ในการ ออกแบบโบรชัวร์ใน InDesign ซึ่งการสร้างไฟล์ ที่ทำโบรชัวร์นั้นนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรยาก แต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องเข้าใจในเรื่องของ รอยพับ นะครับ รอยพับ ตัวอย่างที่จะทำให้ดูก็คือ ไฟล์ของโบรชัวร์3พับนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นงานที่ทุกท่านต้องทำนะครับ เอาตัวแรกก็คือไฟล์ที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกที่ new document นะครับ new document หรือ Ctrl N คลิกเข้าไปนะครับ แล้วจะขึ้นตัว palette new document ขึ้นมานะครับ ก็ document preset ก็ไม่ได้มีอะไรมาก number of page นะครับ number of page ใส่ 2 เพราะว่าเราจะมีปกติโบรชัวร์จะมีหน้าหลังนะครับ ใส่ number of page ไป 2 แล้วก็ paper size paper size ให้เลือกที่ A4 นะครับ paper size ให้เลือกที่ A4 แล้วก็ตรง orientation ให้เลือกที่แนวนอน แล้วส่วนที่สำคัญในการออกแบบของ โบรชัวร์3พับนะครับ ก็คือคอลัมน์ คอลัมน์3พับก็ต้อง3คอลัมน์นะครับ ใส่ number 3 แล้วก็ gutter gutter ก็คือช่องไฟ นะครับ gutter ก็คือช่องไฟเราจะใส่ที่ 2 ตัวนี้กรอกตามไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายว่าทำไมต้องเป็น 2 ช่องไฟ2เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ตัว margin margin ก็คือตัวกำหนดกรอบงานทั้งหมดก็คลิกที่ลิงก์ปกติทั่วไป ก็ใส่1นะครับ1เซนติเมตร ตามนี้นะครับ ตามนี้ ตัวนี้คือลองเทส เลือกตามนี้ก่อนนะครับ คลิกโอเค เมื่อคลิกโอเคเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเห็นตัวกรอบของลักษณะของโบรชัวร์ นะครับ สังเกตดีๆว่า เราจะมีตัวนี้ นะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณของ gutter ก็คือเราจะเว้นช่องไฟไว้ gutter ละ2เซนติเมตรเหตุผลนะครับ เราจะมา คลิกในเรื่องของซึ่ง กระดาษ A4 มีทั้งหมด 29.7 เซนนะครับ ขนาดการแบ่งเป็น 3 ส่วนก็คือขนาดก็คือ คลิกที่ Rectangle เช็คดูนะครับ ใส่ไป 9.9 แล้วก็ Height 21 นะครับ โอเค สังเกตว่าตรงนี้นะครับ เราก็เอามาไว้ที่ 0 นะครับ การกำหนดแล้วก็หลังจากนั้นก็ Copy หลังจากนั้นก็ไปที่ Paste in place นะครับ แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ 9.9 ลองเปลี่ยนสีเพื่อความเข้าใจนะครับ สังเกตดีๆว่าตรงเส้นตรงนี้นะครับ เส้นตรง 9.9 เซนติเมตรตรงนี้ จะเป็นรอยพับ นะครับเดี๋ยวใส่โซน stroke สัก 4นะครับ delete ทิ้งนะครับ สังเกตดีๆว่าเส้นพวกนี้จะเป็นรอยพับเวลาพับนะครับ Copy นะครับ แล้วก็ replace ก็เป็นเท่าไหร่เอ่ย 19.72 ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันจะถูกแบ่ง เป็นตามนี้ ส่วนนี้จะเป็นส่วนมุมขวาของหน้าแรกนะครับ จะเป็นปกหน้า ส่วนตัวนี้จะเป็นปกหลัง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรอยพับ นะครับ ตัวนี้คือการกำหนดไฟล์ และเวลาทำงานเนี่ย เราจะมาทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ เช็คความละเอียดเช็ครายละเอียดในเรื่องของการสร้างไฟล์ที่ถูกต้องก่อนนะครับ ตัวนี้ลองไปพิจารณาดูแล้วเราจะมาดูในเรื่องของการดีไซน์ทีนี้นะครับ